ไอ้ภูมิธรรมมึงทำงาน24ชั่วโมงใช่ไหมเดี๋ยวถ้ากูจะไปหามึงตี 2นะวันนี้มึงรอกูนะมึงพูดแต่ละอย่างเนี่ยภูมิธรรมมึงพูดแต่ละอย่างเนี่ยมันบอกว่าไม่เป็นไรหรอกกับประชุม
เฮีย
RBC เขาจะมากี่โมงก็ไม่เป็นไรประชุมได้ตลอดโอ้โหกูก็เพิ่งเคยเห็นครั้งนี้ครั้งเดียวเลยวะ
เอา
แล้วไม่ให้คนเขาด่ากวนตีนได้ไง
เออ
เขาด่าไอ้ส้นตีนเลยอ่ะ
เออเออ
พี่มันก็ดูเอายุคนี้แม่งทำไมเป็นอย่างนี้วะ
เออ
ประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะมึงจับกูแล้วกูยิงกับมึงตรงนั้นนะบอกได้คำเดียว
เออ
ไอ้ภูมิธรรมมึงทำงาน24ชั่วโมงใช่ไหมเดี๋ยวถ้ากูจะไปหามึงตี
เออ
2นะวันนี้มึงรอกูนะ
อ้าวแล้วมันพูดที่วีระไม่เจ็บกระดองใจเหรอมันบอกว่าที่เขายิงมาโดนโรงเรียนโรงพยาบาลอ่ะเขาไม่ตั้งใจมันรู้ด้วยเว้ยไอ้เหี้ย
ดูที่ มึงพูดแต่ละอย่างเนี่ยภูมิธรรมมึงพูดแต่ละอย่างเนี่ยไอ้ดูดิมันบอกว่าไม่เป็นไรหรอกกับประชุม RBC เขาจะมากี่โมงก็ไม่เป็นไรประชุมได้ตลอดโอ้โหกูก็เพิ่งเคยเห็นครั้งนี้ครั้งเดียวเลยวะ
เอาไอ้ภูมิธรรมเดินถนนนะแล้วถามว่าใครชอบมันบ้างเนี่ยผ่านไป10 คนนะคนเกลียดไป20 คนนะคือมันพูดจาเนี่ยมันไม่ มันพูดจาเสมือนอย่างที่อุ๊งอิ๊งบอกอ่ะคนก็จะหาว่าหนูเป็นนายกเขมรแล้วมันก็ไปทั้งคณะแหละ
แล้วไม่ให้คนเขาด่ากวนตีนได้ไง
เออ
เขาด่าไอ้ส้นตีนเลยอ่ะ
เออ
ใช่ไหมครับผมไม่ได้พูดเองนะ
เอาข่าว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 
<laughs> ชาวบ้านเขาด่าไอ้ส้นตีนเนี่ย
ข่าว ข่าวดักข่าวดีอย่างเดียวใส่เสื้อสวยเดินพุงอืดหน้ายิ้มเหมือนแป๊ะยิ้มไปเรื่อย
นะ เนี่ยผมก็ไม่รู้นะพี่บันก็ดูเอายุคนี้แม่งทำไมเป็นอย่างนี้วะ ประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
เนี่ยนี่เข้าป่ามาด้วยนะ
อืม
สหายใหญ่นะเนี่ย
อืม
การุณยังเป็นลูกน้องสมบูรณ์ยังเป็นลูกน้อง
ใช่
โอ้โหเอามันเอายังไงวะเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านวีระไปเมื่อไหร่ไปที่
27
27
พุธหน้าเนี่ย
พุธหน้า
ที่บ้านว่างไหมไปด้วยกัน
อ้าวถ้าไม่ไปด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวจะส่งคนไปไลฟ์สดออกมายังไงต้องไลฟ์สดนะไลฟ์สดออกมาไลฟ์สดให้คนรู้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
ไปเลยส่งคนไป นะ
ตุกติกอีกตุกติก
ไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านหนองจานเลยนะบ้านผู้ใหญ่ชุมพลนะเขาชื่อชุมพล
เอาให้ชัวร์ๆเลย
10 โมงเช้าไปรอที่นั่นเลยนักข่าว
10 โมงเช้าเราก็เอาข่าวมา
ครับ
เอามาลงเพราะว่า เดี๋ยวเล่นตุกติกจับวีระไปอีกเรื่องใหญ่นะ
เอาไม่รู้
คราวนี้มันไม่ปล่อยแล้ว
เอาเลยมึงจับกูอีกคราวนี้นะ กูบอกได้คำเดียวนะกูแก่ขนาดนี้กูไม่ยอมให้จับนะบอกก่อนนะยิงกับกูตรงนั้นแหละบอกก่อนนะใครมาจับกูนะกูยิงแม่งตรงนั้นนะบอกก่อน
แล้วมึงบุกรุกดินแดนไทยด้วย
มึงเข้ามาจับกูกูอยู่ในแผ่นดินไทยคราวนี้ใครจับกูอีกคราวนี้นะ กูเนี่ย68แล้วปีนี้นะ กูไม่ยอมติดคุกอีกแล้ว
โอ
<laughs> นะมึง้จับกูแล้วกูยิงกับมึงตรงนั้นนะบอกได้คำเดียวนะ
เอาย้ำอีกทีวันที่เท่าไหร่นะก่อนจะเบรกแล้วหมด
27 วันพุธที่ 27
วันพุธที่27นะครับ
พุธหน้าเนี่ย
พุธหน้านะ
27นะสิงหาเนี่ย 10 โมงเช้าเจอกันที่บ้านผู้ใหญ่ชุมพล
สิงหา หนองจาน
ผู้ใหญ่บ้านหนองจาน
นะครับเราต้องไปถ่ายทอดสดออกมาช่วย ท่านวีระเพราะว่าทำไมต้องช่วยท่านวีระเพราะท่านวีระปกป้องดินแดนไทย
ผมไปช่วยชาวบ้าน ผมไปช่วยชาวบ้านชาวบ้านเขาขอ
ช่วยชาวบ้านเนี่ย ก็เหมือนเราช่วยชาวบ้าน
ให้ไปเอาแผ่นดินเขาคืน
นะครับ
ในเมื่อทหารมึงไม่ทำ เขามาขอให้วีระทำเดี๋ยววีระก็จะไปเอาคืนให้ดูที่ระหว่างวีระกับทหารใครจะเอาแผ่นดินไทยคืนได้
เอา สงสัยวีระเพราะทหารถ้าเกิดเป็นแม่ทัพภาค2ก็เชื่อท่านเอาแต่เป็นแม่ทัพภาค1หน่องนั้นเดี๋ยวจะส่งตะแลบแก๊บไปบอกมันว่าเฮ้ยงานนี้มึงอย่าทำเล่นๆนะเผลอๆมึงไม่ได้ขึ้นผู้ช่วยนะเดี๋ยวกูจะประจานให้ทั่วเลยนะ
ไม่เป็นไรนะคือถ้ามาฆ่าผมมายิงผมนะในวันที่27ผมก็พร้อมนะผมก็พร้อมบอกได้คำเดียวว่ากูไม่กลัว นะเขมรตัวไหนเข้ามาในแผ่นดินไทยนะมาจับกูมึงก็ไม่ได้ออกกูพูดได้คำเดียวนะ
แล้ว ทหารก็ผิดในดินแดนไทยเขาเอาอาวุธเข้ามาได้ยังไง
กูก็ไม่ให้ เขมรสักตัวหนึ่งอะที่มาจับกูในแผ่นดินไทยออกไปแม้แต่คนเดียว